อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้น้องน้ำมนต์ เป็นอดีตรองนางสาวไทยปี 2562 เสียชีวิตวันนี้มีความคืบหน้าทางคดีครับ โดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญผู้กำกับการสภ.น้ำเที่ยงจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยภรรยาครับก็คือ ได้นำเอามงกุฎแล้วก็สายสะพายตำแหน่งรองนางสาวไทยปี 2562 นะครับ ก็มารับศพน้องน้ำมนต์นางสาวมนชนิดช่วยบุญลูกสาวคุณพ่อคุณแม่ก็มาพร้อมกันนะฮะมารับศพน้องเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังจากที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำจนอาการสาหัสแล้วน้องก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา โดยพันตำรวจเอกนพดลก็คือคุณพ่อนะครับคุณพ่อบอกว่าครอบครัวได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุอาการสาหัสก็รีบเดินทางมาดูอาการนะครับซึ่งไม่มีใครทราบว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยลูกสาวแล้วก็เพื่อนๆกำลังจะเดินทางไปไหนนะครับ ส่วนจุดที่เกิดเหตุ ที่บริเวณหน้าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับญาติของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงญาติของน้องน้ำมนต์ก็ได้มาประกอบพิธีเรียกดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตกลับบ้านตามความเชื่อโดยมีพระสงฆ์พร้อมด้วยพราหมณ์นำประกอบพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับ ขณะเดียวกัน ในส่วนของคดีความจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับพันตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพ
แล้วก็ใช้ความเร็ว
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ถ้าเราดูจาก
ซึ่งท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพร้อมกับทีมสอบสวนนะครับ
เราไปดูที่เกิดเหตุ จะเห็นว่า ก็มีการ
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด จะเห็นภาพของรถยนต์คันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยขับมาด้วยความเร็วนะครับ
หักหลบแล้วก็ ล้อเนี่ยไป ชนกับขอบ
ภาพของรถที่ขับมาด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุที่ทางแยกคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะครับจังหวะนั้นมีรถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
กั้น ที่กั้น
เลี้ยวขวาอย่างกระทันหันซึ่งจังหวะดังกล่าวคันที่เกิดอุบัติเหตุกำลังจะแซงขวาขึ้นไปทำให้ต้องหักหลบมาทางด้านซ้าย ก็เลยกลายเป็นว่าเสียหลักแล้วก็พุ่งชนกับต้นไม้ก่อนที่รถนั้นจะพลิกแล้วตีลังกา2 ครั้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บตามที่รายงานนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ได้ทำการเจาะเลือดคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บและตอนนี้กำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับเพื่อทำการตรวจสอบว่าในร่างกายเนี่ยมีเรื่องของแอลกอฮอล์หรือเปล่านะฮะต้องไปตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดว่ามีเกินกำหนดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้หรือไม่นะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและถ้าหากว่าผลการตรวจเลือดออกมาแล้วพบว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงเนี่ยก็จะต้องดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก็คือขับรถขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งตามข้อหานี้เนี่ยก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับตามกฎหมายนะครับ
ในส่วนของการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับของผู้ขับขี่เนี่ย ซึ่งมีข้อสงสัยเลยเราก็มีการส่งนะครับให้แพทย์ทำการตรวจวัดนะครับซึ่งผลนี้ก็ยังไม่ได้รับกลับมาซึ่งทางการสอบสวนก็ให้เร่งรัดผลมาเพื่อประกอบในทางคดีนะครับ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราจะต้องดำเนินคดีคนขับด้วยไหมครับ
ในกรณีนี้คือจากการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องนะครับเท่าที่รวบรวมมาตอนนี้นะ ก็ที่จะสามารถที่จะดำเนินคดีกับ ผู้ขับขี่นะครับรถคันนี้ในความผิดที่ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ในส่วนของการตรวจ
ขณะที่ จากรายงานข้อมูลสถานการณ์ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะทราบว่าทางน้องน้ำมนต์แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในรถเนี่ยได้ขับรถออกไปหาเพื่อนอีกคนนึงในเมืองขอนแก่นนะครับจากนั้นขับรถเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยเพื่อจะกลับที่พัก
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ทันถึงที่พักก็มาประสบอุบัติเหตุก่อนนะฮะ ส่วนบรรยากาศที่วัดผาสุการามที่อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติก็ได้นำศพน้องน้ำมนต์ไปตั้งบำเพ็ญกุศล ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีการสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกท่ามกลางบรรยากาศของความโศกเศร้าอาลัยของครอบครัวและก็ญาติๆนะครับ โดยคุณพ่อของน้องน้ำมนต์ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ ที่ต้องสูญเสียลูกไปในช่วงวัยเพียงเท่านี้ ทั้งนี้เนี่ยน้องน้ำมนต์เองก็เรียนใกล้จะจบแล้วฮะ ใกล้จะจบการศึกษาแล้วนะครับคุณพ่อบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยหัวใจสลาย เราก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้เนี่ยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมน้องน้ำมนต์ต่อเนื่องไปจนถึงวันฌาปนกิจศพนะครับจะมีพิธีฌาปนกิจศพขึ้นในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ครับ